รู้ไหมครับว่ามีสินทรัพย์อย่างหนึ่งที่เราทุกคนบนโลกเนี่ยได้รับมาเท่ากันเป๊ะๆเลย แต่ก็น่าแปลกนะ ที่มันเป็นสิ่งเดียวกับที่เราไม่สามารถสร้างเพิ่ม หรือว่าไปหาซื้อมาใหม่ได้เลย ใช่แล้วครับ ผมกำลังพูดถึงเวลา และในครั้งนี้เราจะมาดูกันว่าจะใช้สินทรัพย์ที่มันล้ำค่าที่สุดเนี่ยให้มันคุ้มค่าที่สุดได้ยังไง ลองนึกภาพตามกันดูนะครับ ถ้าเกิดว่าทุกเช้าเลยนะ มีเงิน 86,400 บาท โอนเข้าบัญชีเราทุกวัน แต่มันมีเงื่อนไขอยู่นิดหน่อย คือเงินก้อนนี้เนี่ยมันจะหายไปตอนเที่ยงคืนเป๊ะๆ คำถามคือเราจะทำยังไงครับ ก็คงจะรีบใช้มันให้คุ้มค่าที่สุดเลยใช่ไหมล่ะคะ ทีนี้แล้วถ้าตัวเลข 86,400 เนี่ยมันไม่ใช่เงินล่ะครับ แต่ว่ามันคือวินาทีล่ะ คือในทุกๆวันเนี่ยเราทุกคนได้รับเวลามาเท่ากันเป๊ะๆเลยนะ 86,400 วินาที คำถามที่น่าคิดก็คือ เราใช้มันอย่างคุ้มค่าเหมือนกับที่เราคิดว่าจะใช้เงินก้อนนั้นหรือเปล่า และนี่แหละครับคือความแตกต่างที่สำคัญที่สุดเลยนะ เงินเนี่ยวันนี้หมดไป พรุ่งนี้เราก็ยังหาใหม่ได้เสมอถูกไหมครับ แต่เวลานี้สิ มันมีจำกัด ใช้ไปแล้วก็คือหมดไปเลย ไม่สามารถเรียกคืนกลับมาได้อีกแล้ว มันคือสินทรัพย์ที่แบบขาดแคลนอย่างแท้จริงเลยครับ เอาล่ะครับ เพื่อให้เห็นภาพชัดๆเลยนะ ว่าพลังของเวลากับการโฟกัสเนี่ยมันสำคัญขนาดไหน เราจะย้อนอดีตกลับไปดูหนึ่งในภารกิจที่ต้องบอกว่าอันตรายที่สุดในประวัติศาสตร์ของมนุษย์เลยก็ว่าได้ เป็นเรื่องราวที่จะพิสูจน์ให้เราเห็นเลยครับว่า ทุกวินาทีมันมีค่ามากแค่ไหน โดยเฉพาะในห้วงอวกาศที่มืดมิดและเวิ้งว้าง เรื่องนี้เกิดขึ้นในปี 1970 ครับ ภารกิจที่ชื่อว่า Apollo 13 เนี่ย ได้ทะยานขึ้นจากผืนโลก เป้าหมายก็ยิ่งใหญ่มากครับ คือการไปลงจอดบนดวงจันทร์ แต่ใครจะไปคิดล่ะคะว่า แค่ 2 วันหลังจากการเดินทาง ทุกอย่างกำลังจะเปลี่ยนไปตลอดกาล จู่ๆ ก็เกิดเหตุไม่คาดฝันครับ ถังออกซิเจนถังหนึ่งบนยานเกิดระเบิดขึ้นมา จากภารกิจที่ยิ่งใหญ่เนี่ยนะ มันกลายสภาพเป็นภารกิจเพื่อเอาชีวิตรอดในทันทีเลยครับ ลองนึกภาพตามนะ พวกเขาอยู่ห่างจากโลกเป็นแสนแสนกิโลเมตร แล้วก็กำลังลอยคว้าง อยู่กลางอวกาศ และประโยคสั้นๆ ที่ส่งกลับมายังศูนย์ควบคุมภาคพื้นดินก็คือ ฮิวสตัน เราเจอปัญหาแล้ว ประโยคนี้แหละครับ คือสัญญาณที่บอกว่า วิกฤตที่เลวร้ายที่สุด มันได้เริ่มต้นขึ้นแล้ว คือปัญหาตอนนั้นมันถาโถมเข้ามาแบบไม่หยุดเลยครับ ออกซิเจนก็ลดลงฮวบๆ ระบบไฟฟ้าก็ล้มเหลว ระบบทำความร้อนก็ดับไปดื้อๆ แถมระบบนำทางยังต้องถูกปิดลงอีก เพื่อประหยัดพลังงานอันน้อยนิดที่เหลืออยู่ ในวินาทีนั้นเลยนะ ความฝันที่จะไปเหยียบดวงจันทร์น่ะ มันสลายไปหมดแล้วครับ เหลือแค่เป้าหมายเดียวที่สำคัญกว่าทุกสิ่งทุกอย่าง นั่นก็คือ การกลับบ้าน ท่ามกลางความโกลาหล ความสิ้นหวังแบบสุดๆ เนี่ย มันมีอะไรกันแน่ที่เป็นปัจจัยสำคัญ ที่ช่วยให้นักบินอวกาศทั้ง 3 คนรอดกลับมาได้ จะบอกว่าคำตอบเนี่ยมันเรียบง่ายอย่างไม่น่าเชื่อเลยครับ แต่ในขณะเดียวกันก็ทรงพลังมากๆ ก็เพราะว่าเป้าหมายเดิม คือการไปดวงจันทร์มันจบลงแล้วไงครับ พวกเขาก็เลยเหลือเป้าหมายเดียว ที่มันชัดเจนที่สุด ชัดแบบไม่มีอะไรมาบดบังได้เลย นั่นก็คือต้องนำยานที่เสียหายยับเยินลำนี้ กลับไปสู่โลกให้ได้ และนี่แหละครับ ที่เราเรียกว่าพลังของการโฟกัส มันคือความสามารถในการจดจ่ออยู่กับเป้าหมายสูงสุดแค่หนึ่งเดียว แม้ว่ารอบตัวจะเต็มไปด้วยความกลัว สิ่งรบกวนมากมายมหาศาลแค่ไหนก็ตาม แล้วรู้ไหมครับว่าอะไรช่วยพวกเขา ในตอนนั้นเองนะคะ หน้าต่างบานเล็กๆ รูปสามเหลี่ยมบนยานอวกาศเนี่ยแหละครับ กลายเป็นเครื่องนำทางที่สำคัญที่สุดเลย แล้วผู้บัญชาการจิมโลเวลก็ได้ให้คำสั่งที่ต้องบอกว่า ชัดเจนและเรียบง่ายที่สุดเท่าที่จะทำได้ เขาบอกว่าให้โลกอยู่ในหน้าต่างบานนี้ นั่นคือสิ่งเดียวที่เราจะทำ โอ้โห คำสั่งนี้คำสั่งเดียวเลยครับ มันตัดผ่านความซับซ้อน ความกลัว ทุกอย่างทิ้งไปหมดเลยทำให้ลูกเรือทุกคนมีจุดมุ่งหมายแค่หนึ่งเดียว ให้ยึดเหนี่ยวไว้ นั่นคือต้องพายานกลับบ้านให้ได้ เรื่องราวของ Apollo 13 เนี่ยให้บทเรียนที่ล้ำค่ากับเรามาก ๆ เลยนะครับ แล้วถ้าเราลองเอาบทเรียนนั้นมาปรับใช้กับทรัพยากรที่มันจำกัดที่สุดในชีวิตของเราล่ะครับ ซึ่งก็คือเวลานั่นเอง ลองมาดูกราฟนี้กันหน่อยครับ นี่คือเวลาที่เราใช้ไปกับคุณพ่อคุณแม่ หรือครอบครัวที่เลี้ยงเรามา จะเห็นเลยว่าช่วงวัยเด็กเนี่ยโอ้โห เราใช้เวลากับพวกเขาเยอะมาก แต่พอเราโตขึ้น เริ่มมีเส้นทางของตัวเอง เวลานั้นมันก็ลดน้อยลงไปแบบเห็นได้ชัดเลย กับเพื่อนก็เหมือนกันเลยครับ ช่วงวัยรุ่นนี่คือตัวติดกันเลยนะ ใช้เวลากับเพื่อนเยอะมากๆ แต่พอเราเริ่มทำงาน เริ่มมีครอบครัว ความรับผิดชอบต่างๆ มันก็เข้ามาแทนที่ แล้วเวลาที่เคยใช้กับเพื่อนมันก็ลดลงไปอย่างรวดเร็วเลย ทีนี้อยากชวนมาลองคำนวณอะไรเล่น ๆ แต่จริงจังดูนะครับ ขั้นแรกเลยนะ ลองเอาอายุขัยเฉลี่ย สมมติง่าย ๆ ว่า 80 ปี ตั้งไว้แล้วลบด้วยอายุของคนที่เรารักในตอนนี้ พอได้ผลลัพธ์แล้วก็เอาไปคูณกับจำนวนครั้งที่เราได้เจอหน้าพวกเขาใน 1 ปี ลองดูครับ ผลลัพธ์ที่ได้อาจจะทำให้เราตกใจได้เลยนะครับ สมมติว่าคำตอบคือ 35 นั่นอาจจะหมายถึงจำนวนครั้งที่เหลืออยู่ ที่เราจะได้เจอหน้ากันจริง ๆ ก็ได้ ตัวเลขนี้มันเหมือนเป็นเครื่องเตือนใจที่ทรงพลังมากเลยนะ ว่าเวลาที่เรามีกับคนสำคัญน่ะมันมีค่ามากแค่ไหน พอเราเริ่มตระหนักถึงคุณค่าของเวลาแล้วคำถามต่อมาก็คือ แล้วเราจะบริหารมันยังไงล่ะ วันนี้ผมมี 3 เสาหลักง่าย ๆ ที่จะช่วยให้เราใช้เวลาได้มีประสิทธิภาพมากขึ้นครับ เสาหลักข้อแรกเลยครับ คือการตระหนักรู้หรือ awareness มันคือการเข้าใจแบบลึกซึ้งเลยนะว่า เวลาของเราน่ะมันมีจำกัด มันขาดแคลน แล้วก็ต้องคอยถามตัวเองอยู่เสมอเลยครับว่า เฮ้ย สิ่งที่กำลังทำอยู่นี่ มันสอดคล้องกับเป้าหมายจริง ๆ ในชีวิตเราหรือเปล่า ข้อที่ 2 คือการจดจ่อหรือ attention ครับ อันนี้คือสิ่งเดียวกับที่ช่วยชีวิตนักบิน Apollo 13 ไว้เลยนะ มันคือความสามารถในการโฟกัสกับสิ่งที่สำคัญจริง ๆ และที่สำคัญไม่แพ้กัน คือต้องกล้าที่จะปฏิเสธสิ่งรบกวนอื่น ๆ ที่ไม่จำเป็นออกไป มีเทคนิคหนึ่งที่น่าสนใจมากครับ เรียกว่ากฎ 25/5 ลองทำแบบนี้นะครับ เขียนเป้าหมาย 25 อย่างที่เราอยากทำออกมา จากนั้นวงกลมแค่ 5 ข้อที่สำคัญที่สุด ส่วนใน 20 ข้อที่เหลือเนี่ย ไม่ใช่แค่ให้เลื่อนออกไปนะ แต่ต้องตั้งใจหลีกเลี่ยงมันเลยครับ เพราะพวกนั้นแหละคือตัวขโมยเวลาและความสำเร็จของเราเลย และเสาหลักข้อสุดท้ายครับ คือการควบคุมหรือ control มันคือการที่เราได้เป็นเจ้าของเวลาของตัวเองอย่างแท้จริงเลยนะ การที่เราสามารถตัดสินใจได้อย่างตั้งใจ ว่าจะทำอะไร จะทำเมื่อไหร่ และจะทำกับใคร ซึ่งนี่แหละคือเป้าหมายสูงสุดของการบริหารเวลาเลยครับ สุดท้ายนี้อยากจะทิ้งคำถามสำคัญไว้ให้เราทุกคนได้กลับไปถามตัวเองกันนะครับว่า อะไรคือสิ่งที่อยู่ในหน้าต่างสามเหลี่ยมในชีวิตของเรา อะไรคือเป้าหมายเพียงหนึ่งเดียวที่สำคัญที่สุด ที่เราต้องจดจ่อและมุ่งหน้าไปหา ท่ามกลางความวุ่นวายและสิ่งรบกวนทั้งหมดในชีวิตของเราครับ